สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลขเสริมดวง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ขอให้ทุกท่านสมหวังดังคำทำนายทุกประการ เรื่องราวของดาวศุกร์ย้าย 4 ราศี เงินพุ่งได้รับทรัพย์ก้อนใหญ่ในรอบปี เรื่องของดวงถือได้ว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ล่าสุด อาจารย์ไว้ หมอดูโอปป้า เผย ดาวศุกร์ย้ายเข้าราศีพฤษภ 4 ราศีย้ายเข้าเรือนการเงิน ดึงดูดเงินก้อนใหญ่เข้ารัวๆ ปลดหนี้ จักรวาลจัดสรรสิ่งดีๆมากองอยู่ข้างหน้า มีราศีเราไหมนะ ไปรับฟังกันเลยค่ะ ราศีเมษ ดาวศุกร์ย้ายเข้าเรือนการเงิน มีช่องทางในการหารายได้เพิ่ม ดึงดูดเงินก้อนใหญ่เข้ารัวๆ มีไอเดียใหม่ๆ คนโสดจะได้เจอคู่ที่ส่งเสริม ราศีที่สองได้แก่ราศีพฤษภ ดาวศุกร์ย้ายจักรวาลจัดสรรสิ่งดีๆมากองอยู่ข้างหน้า โอกาสใหม่ๆเข้ามาเพียบ งานรุ่งเงินพุ่ง มีไอเดียใหม่ๆ ลงทุนทำธุรกิจได้มีแต่กำไร ราศีที่3เป็นชาวราศีมิถุน ดาวศุกร์ย้ายมีเกณฑ์ได้รับการอนุมัติในเรื่องที่ขอไว้ ได้เงินเข้ามาบริหารต่อยอดกิจการ และได้ปลดหนี้ได้ แก้ไขปัญหาแค่ช่วงแรก จะสำเร็จในช่วงปลาย ราศีสุดท้ายคือชาวราศีกรกฎ ดาวศุกร์ย้ายมีดวงได้เงินก้อนใหญ่ในรอบปี มีโชค มีโอกาสดีเข้ามาแบบฟลุกๆ ได้งานใหม่ บุตรบริวารนำความโชคดี นำข่าวดีมาให้ได้ชื่นใจ ถ้าไม่อยากพลาดคำทำนายดีๆ อย่าลืมกดติดตามช่องเลขเสริมดวงไว้ด้วยนะคะ ยิ่งตามยิ่งรู้ ยิ่งดู ยิ่งดี